เห็ดเพาะครับเกิดใหม่ปุ้ย นี่ครับ ดอกเบอร์เริ่มเบอร์เทอเลย เบอร์เลอเบอร์เฮอนะครับ
โอ้ยดอกนี้ให้ปั่นเย็นบาท
นี่ครับ อุ้ยคักนี่พี่น้องเอ้ย
เย็นบาทที่ดอกนี้ก็ได้
อ่อนซ้อนหลายนี่พุ่นอ่ะ เสียดายผมไม่ได้เอาอุปกรณ์มายังมา ผมมาเที่ยวหาหน่อไม้นะครับ นี่ครับ เมื่อวานนี่ได้เท่าไรครับเมื่อวานเนี่ยโลแปดขีดดิ
โลแปดขีด
ปาดนี่ครับ มองเดียวครับพี่น้อง เคลียร์กับสิมีอีกนั่นนะครับนี่ครับพี่น้อง เคลียร์อีกมีอีก นี่ครับโอ้อาราเบ้ ถ้าอยู่อิสราเอลบอกอาราเบ้ครับมันหลาย นี่ครับพี่น้อง อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ออกรอบไม่ครับเนี่ยอุ้ยคัก นี่ครับพี่น้อง มันหมันเลยครับ ครับพี่น้อง งามๆครับ เต็มกำมือครับพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่
ไว้ไงดีขึ้น
แถวนี้หน่วยไงครับเคยมาเก็บอยู่ นี่ครับพี่น้องเต็มกำมือครับ มองเดียว เห็ดเผาออกไหมเด้อพี่น้อง
ออกไหมจ้ะออกบ่หลาย
ออกไหม ห่างๆโอ้นั่นได้อีกแล้ว
ใช่ละ
เสี้ยนเหล็กเสี้ยนเหล็ก
เอาพอกันอยู่ทั้งผู้
นั่นเด้ เสี้ยนหนูเหล็ก
นี่ผู้มัน
ออกไหมเนาะ
จ้าออกไหมมันถึงบอลออกหลายออกห่างๆ
ถ้าผู้ใดขยันหาก็ได้เนาะ นี่ครับพี่น้องได้อยู่ได้ล่ะนี่ครับ มื้อนี้ก็เอาสู้ยางกันบ่นี่หน่อไม้ก็เอา
จ้าสิไปว่าสิไปซับน้ำใหม่ก็เลยแวะมาเบิ่งเห็ด
อืมครับพอดีมาเจอเพิ่นพอดีเพิ่นเลยว่าโอ้มีมี เห็ดเพาะเกิดไหม นี่ครับพี่น้องเห็ดทานครับ เห็ดเพาะก็เกิดครับพี่น้องนี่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 ให้เบิ้งครับ อ่านี่ นี่ครับของแท้ได้ครับ อันนี้ครับเห็ดเพาะเกิดไหม เกิดไหมว่าเกิดไหมนี่เบิ้งครับอ่านี่ครับ
ไม่
อ่านี่ครับ
ไม่เลยให้เพาะก็ได้
เกิดไหมได้ครับเนี่ย ของแท้นะครับอ่านี่ครับพี่น้อง ฝนตกใส่ครับอ่านี่ครับ
ไปทันไปเขา
เนี่ย
เดี๋ยวให้เพาะก็ได้
อ่านี่ครับเห็ดเพาะพะนะอุ้ยคัก บ่าวโศกบ่มีอุปกรณ์นะครับแค่มาจอบเบิ้งซื่อ อ่านี่ครับ มีหมูบ่เนาะ ครับอยู่น้ำซอกหินพี่น้องแม่นบ่ ใช่หรือไม่ใช่ โอ้แม่นตัวนี้ นี่ครับโอ้เอายาก นี่ครับบุ้ย ตาดีแท้เนาะพ่อใหญ่โชคนี่ครับพี่น้อง อันนี้ครับพี่น้อง แม่นเห็ดเพาะบ่พี่น้องนี่โอ้ยเบิดเท่านั้น นี่ครับ นี่ครับอุ้ยกำลังงามเลยเนาะเก็บเลยครับผม ครับพี่น้องงามๆอยู่บ้านโคกน้ำเคียงเนาะครับ
ครับผม
เมื่อวานนี้ได้หลายบ่เจ้า
เมื่อวานได้โลสองขีด
โลสองขีดปาดสามคนกับสามโลแล้วครับ
อันนี้หัวแต่มาได้เท่านี้
แม่นบ่ปาด
มาวังใดนี่
ได้เท่านี้นี่ซ้ำผมหาเบิดมือได้นั่น อันนี้ครับมันๆครับพอแต่มาได้ครับเนี่ย คักอยู่ ครับหากินกันไปครับ ครับคลิปนี้ครับบ่าวโชคเอาไว้ซ้ำนี้ครับเพราะว่าบ่าวโชคบ่ได้มีอุปกรณ์หยังมาเลยนะครับในการหา พอดีแค่ หาแวะมาเบิงนะครับ แวะมาเบิงยางเบิง บ่ได้คิดว่าสิมาหาเห็ดเผาะนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ